กลับเข้ามาสู่ช่วง Tiger Trade นะคะ หลังจากที่เราคุยกับผู้บริหารกันไป เห็นภาพแล้วว่าศุภาลัยหลังจากนี้จะโตอย่างไร
เต็มอิ่มเลยนะฮะ
ถูกต้องเลยค่ะ แต่ต้องบอกว่าจริงๆ แล้วศุภาลัยถือว่าเป็นหุ้น property development ที่ Maybank ชอบมาตั้งนานแล้ว
ก็ถือว่าเป็น top pick ของ Maybank นะครับเราก็เลือกศุภาลัยมาสักพักแล้วนะฮะก็อย่างที่อย่างที่ได้อาจจะได้ตามบ้างแล้วเนี่ยเราชอบในเชิงของปัจจัยพื้นฐานในเชิงของ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ความสามารถในการแข่งขันนะครับการปรับตัวกลยุทธ์นะฮะแล้วก็ทิศทางของธุรกิจเองในเชิงของกำไรเนี่ยก็มองว่าปีนี้ปีหน้าเนี่ยคิดว่าไปได้
อืม อืมอืม ค่ะ
นะครับเทียบกับภาพรวมๆมันก็ถือว่าความเสี่ยงน้อยนะฮะแล้วก็มีโอกาสในเรื่องของเงินปันผล
อืมอืม ค่ะ
นะฮะอันนี้ก็ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงเลือกศุภาลัย
ซึ่งจริงๆ แล้วถ้าศุภาลัยเทียบกันกับบริษัทอื่นๆ ในอุตสาหกรรมเดียวกันเนี่ยถือว่าเขามีความโดดเด่นในเรื่องของการทำ
อืม
margin ได้ดีมากมาโดยตลอดอยู่แล้วนะคะซึ่งประกอบกับเรื่องของการที่จะไปแนวทางใหม่ๆ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
ในการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันก็น่าจะทำให้การเติบโตหลังจากนี้น่าจับตาแล้วก็น่าสนใจพอสมควรแต่ในแง่มุมของการลงทุนอย่างที่พี่ป๋องบอกไปว่าหุ้นกลุ่มนี้ก็อาจจะต้องมีจังหวะในการลงทุนอยู่บ้างเหมือนกัน
อืม อืม ใช่ครับก็ก็ต้องเรียนว่าเราคงไม่ได้ให้น้ำหนักของการเติบโตมากนักนะฮะดังนั้นเนี่ย
อืม
การเพิ่มขึ้นของราคาเองก็ควรจะไม่ไม่ได้สูงมากนักถ้าเราอาจจะมองให้มันเปรียบเทียบกันอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนเวลาดูก็ก็ให้พิจารณาเรื่องของผลตอบแทนอย่างเงินปันผลเอาไว้
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
นะเป็นเกณฑ์หลักๆนะฮะถ้าผลตอบแทนยังอยู่ระดับที่พึงพอใจรับได้เนี่ยผมคิดว่าก็ลงทุนได้นะฮะแต่ถ้ามันลดลงไปถึงจุดที่เรียกว่าอาจจะต่ำเกินไปเนี่ยก็อาจจะรอดีกว่านะไม่จำเป็นเพราะว่าจริงๆการลงทุนเนี่ย
อา อา ค่ะ อา
ผมเชื่อว่ามันมีจังหวะของการปรับตัวอยู่แล้วในแง่ของราคาหุ้นนะครับ
ใช่ ถูกต้องเลย อยากรู้ว่า เอ๊ะ ตอนนี้ปันผลเท่าไหร่ยังไงดูดูเราอยู่เนี่ยนะคะง่ายนิดเดียวเองพี่ป๋องหยิบมือถือขึ้นมาค่ะ
อืม
มี ไลน์ ใช่ไหม
ไลน์
อา
ศุภาลัยสแตท
เออ แค่นั้น เดี๋ยวขึ้นมาหมดเลย
อืม
พี องพี
อื
อี พี บี วีเป็นอย่างไรนะคะ
ม ใช่
เรียกว่าไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนของในโลกนี้ เราสามารถดึงเอาข้อมูลต่างๆถ้ามีอินเทอร์เน็ตนะ
อืม ถ้ามีวะถ้ามีถ้ามีคลื่นนะ
ถ้ามีอินเทอร์เน็ตนะ เราสามารถดึงข้อมูลต่างๆขึ้นมา
<laughs> ใช่ใช่ใช่
แล้วก็เห็นไหม สามารถเปรียบเทียบแล้วก็หาข้อมูลได้เพิ่มเติมตลอดเวลานะคะ กับ ไลน์ Official Account at เอ็ม
ครับ
บี เค อี ที Maybank Thailand นั่นเองนะคะก็เรียกว่าน่าจะครบถ้วนสมบูรณ์เนาะ
ครับ สมบูรณ์ครับ
สำหรับเรื่องของกลุ่มพัฒนาอสังหาริมทรัพย์พี่ป๋องอืม
ในเดือนนี้ครบทุกมิติ
ใช่ ก็น่าจะทำให้นักลงทุนเนี่ยที่ติดตามหรือว่าหาทางเลือกในการลงทุนกลุ่มนี้เนี่ยได้ประโยชน์ในทุกมุมมองมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะเสียดายเสียดายพี่อติไม่ได้มาร่วมเดินชมวิวไปกับเราที่นี่นะนะแต่เดี๋ยวสัปดาห์หน้าให้เขากลับมาใหม่กับรูปโฉมใหม่ของเราด้วยนะคะซึ่ง
อืม อืม มา ชมนะฮะหลายห้องทีเดียวนะฮะ อ๋อเราเปลี่ยนรูปโฉมแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่แต่ยังไม่บอกดีกว่าว่าเป็นยังไงอ่ะดีไหม
อืมต้องดีขึ้นแน่นอน
เออนะอยากให้รอติดตามกันนะคะ
นะครับ
แต่ว่าวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ ทั้งพี่ป๋องทีน่าและทีมงานนะคะ ต้องขอขอบคุณสถานที่สวยๆ อย่างศุภาลัยลีวาแกรนด์ริมถนนพระรามสามด้วยสำหรับสถานที่ในการถ่ายทำนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ